Locate a bio container.
เอ้ยมีข้างนี้แม่งก็ยังเออ ใครคำมาพี่
กูไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้
ลงไปเลย
ตรงแหดไหมตรงแหดไหมเราจะได้เดินลงไปเลย
ลงแฮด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  ไปไปไปเทคนิค
พิโคเลยพิโคลีจีโอ้ย
เทคนิคเทคนิคเทคนิค
เราต้องวิ่งวน
จะวิ่งวน
ไอ้จีน
โก้
เฮ้ยมันอยู่ฝั่งนู้นไอ้ระเบิด
ย้าย
Bio container.
ไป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 ลงไปลงที่เดิมไปลงที่เดิมผมปาระเบิดไปเคลียร์ระเบิดเออแถบนี่แถบสำคัญ ว้า ใครมันเปิดตรงนี้วะ
Heroes never die.
โอ้ยฮีโร่เดี๋ยวไม่ได้
Hero Never Die สามคนเลยมึง กูยิงไม่โดนเลย
เฮ้ยมันมันต้องโลแล้วเหรอมั้ง เฮ้ยมันโลมากเลยนะมึงมึงอย่ายิงตอนที่
โอ้โห
ยังไงเนี่ยตัวการทำให้ผมมองไม่เห็นเลยพี่
ใครยิงก็ไม่รู้
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยมีช็อต Hero Never
ไนเกอร์ไนเจอร์ใครทุบ ใครทุบก่อบอกกูมากูจะเป่าหัวมันตอนนี้เลย
กูไปไป
เจ๋งไม่ได้ทุบ
ยิน
เมื่อกี้เดี๋ยวเมื่อกี้ผมปิดเลนปอนข้างๆเจ๋งอยู่
ยินแล้วเป็นโล่งเปิด
ฮะ
Op four has found the biohazard container.
เอ้าก็เมื่อกี้ผมเก็บโล่ผมจะวิ่งไปอีกทางอื่น
ยินยอมรับแล้วกูจะไม่โกรธ ถ้ามึงไม่ยอมรับกูจะโกรธ
พี่พี่ไม่เชื่อใจน้องเหรอ
เมื่อกี้มึงจะวิ่งไปทุบเกาะ
ยิงกูทำไมกูไม่ได้ทำมันต้องเป็นปืนกลด้วยพี่แต่
โอ้โห
Op four last op.
ไปแล้วอีกตัวนึงอยู่ตัวที่เดียวกันตรงนู้น
มึงปิงตรงไหนนะ
ไม่ไม่ไม่ฝั่งนี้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 มันมันยิงน้องตรงฝั่งเนี้ย
มันน่าจะหนี
เดี๋ยวดูปิง
Yikes.
มึงปิงอันนั้น
เป็นอย่างกันเลย
ไม่ไม่ไม่ อ่าช่วยด้วยโดยเทเลเกตลาก่อนทุกคน
ไปยิงก็ได้
ร้อน มีตัวนึงตัวนึง
What the fuck พี่แมว
แคป
ก็เอาโดนมาชุบเราก็ได้
โดน
เก็บแบนเนอร์ไปด้วยก็ก็แต่
เออว่ะเก็บเบียร์ก่อนว่ะ
ยี่สิบวิแล้ว
What the fuck
เออทันไม่ถึงเราข้ามวันได้
ก็เดี๋ยวเราเข้าไปก่อน
พี่แมวพี่ใจพี่ต้องหนักแน่นไหมพี่ พี่แมวเออ
โดนพอดีด้วยนะ
Securing the container. Op four last stop standing. Hostile
เฮ้ย
Neutralize the threat.
ไม่ใช่โดนโฮแล้ว
โดนโฮก็มีเมื่อกี้น้องยิงอยู่
ไอ้บูลลี่มัน
เนี่ยเฮ้ยพี่แมวมีคนเป็นไงล่ะบูลลี่ว่ะพี่แมว
ไปตรงไหน
ทางไอ้นี่
กินกิน
ที่รอเวลาก็ได้นะ
เดี๋ยวพี่โลพี่โลพี่เออเอาที่โปอย่า
โอ้โหเฮ้ยไม่เก็บ
ขัดขืนไม่มีอะไรขัดขืนเออ
ตายอ่ะ
Hostiles eliminated.
ไม่กล้องไม่ยอมตายเลยพี่
โอ้โห
ยอมตายโอ้โหตรงไหน
พี่โปไงพี่ไทย
Op four last stop standing.
เดี๋ยวไทยกูเล่นเลย
คือตัวเจ๋งเจ๋งยากยากมันเอาช็อตการยิงตัวประกัน
Ten seconds.
พี่แมวอย่างนี้มันเนียนบอดูให้หน่อย
เออเนียนอยู่ถ้าเราอยู่นิ่งๆอ่ะ
งั้นพี่แมวระหว่างอย่างเงี้ยกับอย่างเงี้ยอันไหนเนียนกว่า ผมรู้แล้วพี่ผมรู้แล้ว
มันไม่เห็นมึงหลบยิน
Op four last operator standing.
ไม่คิดว่าเพื่อนมันจะบอกกันมั่ง
Fifteen seconds left.
เฮ้ยมันไม่รู้หรอกเหมือนกูอะ
Ten seconds.
เฮ้ยเอา
อ้าว
มึงกลับมาปาก่อนมึงอย่าเพิ่งไป
ทำไมวะ
เอา
พี่โลพี่โลพี่พี่โลพี่พี่มีอะไรจะพูดป่ะโอ้โห
ไปซ้ายมันจะวิ่งไปขวา
เฮ้ยเดี๋ยวที่ผ่านแล้วยีนหลุดได้
เดี๋ยวว่าแต่ยีนเลยกู
พี่แมวห้องสายลง
กูเชื่อมึงยีน
Container once the threat is neutralized. Secure the room. Protect the biocontainer.
ตัดกลับไป
Hostile activity.
เอาแคส
Once the threat is neutralized.
เดี๋ยวยีนมึงปาระเบิดใส่ตัวเอง
ผมอยู่นะผมแคสอ่ะ
พี่เจ๋งไม่เป็นไร
Op four eliminated.
ปาระเบิดใส่ใครล้ม
มึงปาระเบิดใส่ตัวเองล้มที่ไหนโอ้ยแล้วทำไมกูต้องเก็บในตรงนี้ไม่ได้แต่กูไม่พังได้เลยโอเคเก็บได้แล้วได้ไงวะ
มีน้ำแข็งด้วยเหรอ
What is going Op four eliminated. Mission
เฮ้ยไม่ใช่
ยิงกระตายิงกระตาเฮ้ยกับดักกับดักกับดัก
กระดาษฟ้า
ขาไปดิขาไปดิได้ปะ
เอ้า
โอ้โห
คิวไม่ได้ไงวะ
เรียบร้อย
One friendly operator remaining. One op four remaining.
ลูกเคโมนเพื่อน
Look at this
อยู่ใกล้เคโมเลย
dude.
เห็นน้องไม่รู้ซะแล้วว่าพี่คือใคร ชิบะ
ภาพสยองขวัญ
อาร์มอาร์มอาร์มอ่านเว็บโซเชียเหมือนกับกูผิดแล้ว
เลยว่ะ
คุณภาพ
เอ้ากูโดนเด้งออกเลยคือ
I have
อุ้ยโก้กับคอขาด
รถ
วีจีอยู่ชั้นล่างแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า
ห้องฟาง
ที่บ้านกูระเบิดหลัง
จับไปยังไปรอก่อนอินต้าเอ้าโถแมวเอ้ย
โดนได้ไงวะ
เอ็ดเดียวพี่
ว่าได้
ตั้งสปาตายแล้ว ช่วยโก้ด้วยโก้แผ่นแล้วนี่คือหัวเพื่อนเหรอ
มาร์คมาร์คไอเกมมาร์ค เออมันหอมมากเลย
มีคนใช้โดรนอยู่ตรงเนี้ยเอายิงแล้ว
ตกใจหมดอามารูนเข้าใส่กูด้วยเพื่อน
โอ้โหยิงสำหรับ
เดี๋ยวฉันเอาไปเคลียร์ปัญหาให้
ใช่หน้าต่างนั้นมีระวังนะ
ฉันจะไปดู
ตัวท้ายอยู่อยู่หน้าต่างนั้นอะ
ไหนไหน
สิมีด
ด้านหลังพี่
ไหนวะ
ฮะ
เอา
ชิบะ
ตบปาก
ออกพร้อมกันเลย
ตัวตัวตัว
เออ ก็จะมีบูทปะบูทให้หน่อย
กูดูกูเลยกัน
โอ้ it's Thai one v three
เฮ้ย
มันต้องสนุกมากๆแน่
พี่อัมบิ ซุปเปอร์มีแฟนครับ
แม่งคือบอนตี้ที่โลกของเลย
ไอ้โหอะไรอะกำลังจะขอบูลลี่มันเลยอะตรงนี้บอกว่ายิงให้ล้มหน่อยเดี๋ยวจะบูลลี่มัน เห็นไหมพี่แมวเมื่อกี้การที่ผมยิงพี่ เป็นสิ่งที่ดีใช่ไหม ถ้าผมไม่ยิงเตือนอ่ะพี่ก็โดนไปแล้ว
ทวิสมั้ง
เห็นไหมพี่ ผมจะเป็นคนที่ดีใช่ไหมล่ะ ซาบซึ้งสิ
ผมไม่ไหว
ปลาโดนจีบ่าเลยถึงจะเกิดขึ้น
มันจะพังวะ
กูเศร้ามากที่กูมี
อ๋อโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
คือลืมไปว่าผิดเกมเลย
เฮียอะไรพี่ไทย
น่ากลัวแล้วกลัวยิงยิงยิงแล้ว เลย
เดี๋ยว
ใช่หรอ
ให้อภัยได้ให้อภัยได้
Secure the area. Keep the bombs protected.
เกมนี้มาเล่นกัน
เออนั่นสิอาร์มเกมนี้มันเล่นไงนะ
ไม่ได้กินที่ใครทุบ ไม่ได้กินที่ใครทุบแมว
ใครใครใครไม่ใช่กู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 
กูให้อภัยอาร์ม
ไปไปไป
กูให้อภัย
ผมไม่ได้เก็บก่อนเลย
กูให้อภัย
ใครดูเป็นไร
มากนิ่งๆน้ำหนึ่ง
Ten seconds left.
มองไปในตากู
กูยิ้มเสร็จ
มึง
แล้วกูไอ้เนี่ย
Down to five seconds.
ไอ้หน้า
เอาได้มึงเลย
ไม่กูไม่
Op four has located a bomb. Get ready to engage.
แต่หน้าคนเดี๋ยวได้เก็บก่อนเลย
มันก็เป็นแอนิเมชันเริ่มต้นของลูกอยู่แล้วป่ะ
เรามีคำถามถ้าสมมติเก็บเกาะกันใช่ไหมเมื่อกี้เราเห็นเกาะเก็บไปประมาณสามมันไอ้โก้มึง
ไม่รู้เป็นกูวะ
ไม่โก้ถ้ามึงวางกระจกมิล่าอย่างน้อยๆมันต้องมีแต้มขึ้นมาหน่อยซึ่งขึ้นมาแค่สิบ กว่าๆไม่ใช่หรอแล้วมึงเรียนฟอนต์ไปด้วยก่อนหน้านี้แล้วถ้ามึงทำลายแกดเจ็ตคือมันหายไปสิบมึงนี่เอง
เอาเลย
ดีๆไม่ในระเบิด
ได้มันไม่มี
ใครสลัดโดนทวิตเลย
อ่ะ ทีมแกดเจ็ตใครแตก
มันโดนกู
ขอโทษกลับมา top form
เดี๋ยว
เอาทุกอย่างจริง ไปเลยบอง
Op four last operator.
กูนึกว่าบองไป
ไปแล้วนี่ผมเรียบเลยไปไป
หัวที่สาม
ใจบอกแล้ว
เจ๋งเออ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เออกูเจ๋งกูเจ๋ง กูเจ๋งเอาเกเจ็ตปาใส่มันออกไม่ทัน
อยู่ข้างหลังกูเหรอ
อะไรวะ
The defuser has been recovered. One op four remaining.
ไอ้ควาย ระเบิด ใครมีระเบิดแพ้ดิ
ปลูกพืชเลย
อยู่ที่ใครอ่ะ
ปลูกพืชเลยเหรอ
อยู่ที่มึงยินอยู่ที่มึงยิน
หลัง บันไดหมุนรอบตัวข้างบนหัวกระบาลนั่นแหละก็ด้านขวา
โอ้ย
Op four eliminated. Mission successful.
คนดูคิวแคมดิโอ้ย เลยกูไม่คิดชีวิตตัวเอง
เอาเตอร์เอาเตอร์เอาเตอร์มีความผิดนะมีความผิดมากกว่ากูอีกเมื่อกี้
ยีแม่งโคตรได้อะ
สรุปก็คือโดนไฟฟ้า
โยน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 ได้
ลองนอนได้ไหมหน้าลองนอนดูทางโดนด้านขวา
ได้ได้ได้
เฮ้ยเฮ้ย
One op four remaining.
ออกเกมเลย
เฮ้ยมันมีคนก็จริงแต่มันไม่ใช่คน
เรานี่ไป เลย โอเคได้หนึ่ง
ก็ว่าอยู่ว่าทำไมกูได้ยินเสียง
อืม เอ ดี เอส ทำงาน
เอ๊ะมีคนอยู่ข้างล่างห้องเหรอใช่ปะ
Op four eliminated.
เออดูหน้าซ้ายเยอะเลยว่ะพอมีแพ็ค
Ten seconds.
อะไร
กูเห็นสิ่งที่ไม่ควรจะเห็น กูโทษ